สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษณพงษ์ ดากบุตร ชื่อเล่นชื่อบอลครับ อายุ 19 ปี ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอ่างทองครับ ศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาเอกพลศึกษาครับ รหัสนักศึกษา 64171301028 เล่นกีฬาวอลเลย์บอล ฟุตซอล ฟุตบอลครับ รับผมเป็นน้องรหัสด้วยนะครับ จนอ้ายเป็นโรคซึมเหล้า ขาดเหล้าแล้วมันสิเหงา เหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอ้ายไปย่ำยี เป็นโรคซึมเหล้า อาการบ่ค่อยสู้ดี บ่มีฮอดสมาธิ สิหายใจให้มมคืนนี้ คันบ่มีดีกรี คงสิตายไปแล้ว ฮู้บ่
Welcome to DJ Shy Remix.
Your body's poetry.